สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันก่อนจะมืดนะครับ จบภารกิจวันนี้นะครับ กลับบ้านพักผ่อนนะครับ ก็อยากจะมาพูดสักประเด็นหนึ่งเนาะนะครับ ผมคิดว่านะ คดีของลุงพลเนี่ย ผมคิดว่านะครับ ทางเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ย เขาน่าจะไปขออนุญาตศาลแล้วล่ะนะ ขออนุญาตออกหมายจับนะครับ อันนี้ผมเดานะครับ ตามประสบการณ์ ไปขออนุญาตเพื่อให้ศาลออกหมายจับ แต่นะครับ พอศาลท่านพิจารณาแล้วนะ ผมไม่ได้ก้าวล่วงนะ ผมเดานะครับ อาจจะคดีไม่มีมูล เคยได้ยินเนาะนะครับ ก็คือพยานหลักฐานไม่เพียงพอ ศาลก็เลยไม่ได้อนุญาตเนาะ ก็เลยไม่มีหมายจับ พอไม่มีหมายจับ ก็เลยต้องมาหาหลักฐานเพิ่มนะครับ หาหลักฐานเพิ่มก็อะไรอ่ะ ก็เครื่องจับเท็จอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาเอาอะไรอ่ะ DNA ของน้องมน น้องโอมอะไรน่ะนะ อันนี้เป็นการคาดเดานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ผมก็วิเคราะห์นะ ตามสถานการณ์นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเองท่านเขาก็คงจะไป <coughs> หาหลักฐานสืบสวนสอบสวนมาพอสมควรแล้วล่ะ ข้อมูลหลักฐานก็ไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนนะครับ เพราะกลัวว่ามันจะเสียรูปคดีนะ อันนี้ก็เข้าใจนะครับ แต่สิ่งที่ผมคาดเดานะ ว่าอาจจะไปขอหมายแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าศาลท่านอาจจะไม่อนุญาตนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก คดีมันไม่มีมูลมันก็จับไม่ได้นะครับ จะเอาอะไรไปจับเขาล่ะ พยานหลักฐานมันต้องแน่นนะครับ ถ้าพยานหลักฐาน แค่นี้นะ เท่าที่เห็นเนี่ย ผมคิดว่ามันจับไม่ได้นะครับ ส่งไปก็ศาลตัดสินยังไง ผมคิดว่าก็ยกฟ้องอะนะครับ มันไม่มีมูลนะครับ มันมีแค่เรื่องมโนภาพเนาะ มีแต่ขายฝันกันทั้งนั้นเลยเนาะ ก็คงจะฝากไว้สั้นๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อยากจะบอกนะ ไอ้คนที่มาว่าผมพูดเหมือนคนเมาอะนะ คือผมเนี่ยไม่ทานเหล้ามาหลายปีแล้วนะครับ เลิกทานเหล้ามา เลิกกินเหล้ามานะ ไอ้ที่เมาเนี่ยน่าจะเป็น มันเป็นสไตล์ของผมอะนะ มันเป็นคาแรคเตอร์นะครับ ผมก็พูดอย่างนี้ของผมแหละนะครับ พูดเหมือนคนเมาเหล้าขาว เพราะว่า <laughs> นะครับ ก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ มืดแล้ว ขออนุญาตขับรถขับลาก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ